ราชบุรี เหล่าทหารร่วมพิธีปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย เหล่าข้าราชการทหารจังหวัดราชบุรี และจังหวัดนครปฐม ร่วมกันกระทำพิธีสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย 2566 เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 18 มกราคม 2566 กรมการทหารช่าง และมณฑลทหารบกที่ 16 ได้ร่วมกันประกอบพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล ของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และนครปฐม เนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2566 ที่สนามหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่าง ซึ่งกระทรวงกลาโหมกำหนดให้วันที่ 18 มกราคม ของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย เป็นวันคล้ายวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อดีตพระมหาวีรกษัตริย์ของไทย ได้ทรงกระทำยุทธหัตถี โดยในพิธีมีพลโทไพรัช โอฬารไพบูลย์ เจ้ากรมการทหารช่าง เป็นประธานนำเหล่าข้าราชการทหารประกอบพิธีสงฆ์และการปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ก่อนอ่านโอวาท ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และการสวนสนามของหน่วยทหารในจังหวัดราชบุรี และจังหวัดนครปฐม ซึ่งมีนายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมคณะนายทหาร และเหล่าข้าราชการร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ ทั้งนี้วันกองทัพไทยถือเอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยเหนือพระมหาอุปราชา เดิมถือว่าในวันที่ 25 มกราคม เป็นวันกองทัพไทย หรือวันยุทธหัตถี หรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต่อมามีการคำนวณวันใหม่ จนในวันที่ 22 สิงหาคม 2549 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบให้เปลี่ยนจากวันที่ 25 มกราคม เป็นวันที่ 18 มกราคม สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เป็นพิธีทางทหารที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันกองทัพไทย เพื่อกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ซึ่งเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย และเป็นหลักชัยของทหารทั้งปวง เป็นพิธีเพื่อให้ทหารยึดมั่นและรักษาคำสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติอย่างดีที่สุด ซึ่งทหารทุกคน อาทิ นายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน นักเรียนทหาร ทหารกองประจำการจะต้องผ่านการเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงความเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ news24 สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน